ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
มื้อนี้เฮามาอยู่ไสน้อครับเนี่ย
อ่ากราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขุสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องคะหรือว่าทีมงานเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสาวอ้อผ้ามวลเนาะค่ะหรือว่าสุนำโชคนะคะพี่น้องเนาะ
สุภารวย
ชัยนำโชคเนาะค่ะบ่าวชัยหรือว่าอัศวินนะคะสาวดาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าดาวรุ่งเรืองนะคะบ่ว่าสิทางในช่องอ่าฟ้าช่องแดงนะคะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปเป็นกำลังใจเนาะค่ะเมื่อนี้เฮามาเยี่ยมนะคะบ้านเกิดเมืองนอนเนาะค่ะของ พร พารวยเนาะค่ะบ้านฝังใสแฮแพใสเบือนะคะพี่น้องเด้อที่เด็ดค่ะมื้อนี้มีที่เด็ดก็คือว่าเฮามามื้อนี้เนาะค่ะมาตามความฝัน เนื่องจากบ้านนี่ร้างมาเกือบสิบปีเนาะค่ะตั้งแต่พ่อแม่ล้มเสียหายตายเสียจากเฮาบ่ได้มาเนาะ
โอ้แม่พรบ่ได้มานี่เลย
ค่ะมาก็เป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นไปเข้าฝัน
อ๋อ เออ
ให้มาเบิ่งบ้านเบิ่งซองแน่ว่าซั่นค่ะ
แม่นี่ติ
อ่าแม่นี่เขาไปเข้าฝันมาเบิ่งบ้านเบิ่งซองแน่ว่าคือไปแล้วคือบ่มาซองจักเทื่อแน่น้อว่าซั่นว่า
โอ้ ผู้เฒ่าสิคิดฮอดได้เนาะ
ผู้เฒ่าสิคิดฮอดบ่รู้ว่าเพิ่นไปเกิดหรือยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็สิพาเขาไปเบิ่งข้างในก่อนว่า
เก่าก็เลยมา
เอ่อรถเพิ่นก็จอดอยู่นี่แหละเนาะเว้าแล้วก็คิดฮอดเพิ่นเด้เนาะนี่ก็อันนี้ก็ได้เห็นแต่ห้อยตีนห้อยมือเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
อ๋อ
ค่ะบัดนี้เฮาก็สิพาเขาไปเบิ่งในบ้านไปเฮาก็สิได้หมดจักหน่อยเด้เนาะพ่อพี่น้องค่ะเพราะว่าบ่มีคนอยู่ก็เลยอ่าแบบปิดตายไว้เลยเนาะค่ะก็คืออ้อมไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาสิหมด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 
บ้านเกิดแท้ๆเนาะ นี่คือบรรยากาศบ้านนะครับเพิ่นติดไว้นี่คือบ้านคนดังเด้อพี่น้องบ้านของแม่พร
คนดัง
พารวย
หาเบิ่งกันเลยนะคะ
บ้านบ้านเกิดเพิ่นโอ้โอ้โอ้ขออภัยครับ
ชีพนะคะคู่ชีพเนี่ยคู่ชีพของพ่อตาเด้อ
โอ้รถ
อ่ารถคู่ชีพอันซื้อของเก่าห่อยกระป๋อมเต้นทักทายเราเก่ามาแล้วเด้นี่
เออนะ
เนาะเอา
รถนิสสัน
อ่า เออคู่ชีพเพิ่นนั่นนี่เพิ่นซื้อของเก่าของห่างพี่น้องแต่ก่อน
ตะกี้เพิ่นซื้อของห้างบ่แม่
ค่ะแมนแมนนี่ล่ะโอ้บ้านเพิ่นบอกมานี่ซะบ่เนี่ยค่ะโอ้หนึ่งเก้า
โอ้คิดฮอดติแม่
อืม
เห็นแล้วก็นั่นเนาะคิดฮอดเนาะ
อืมค่ะเฮ็ดฮอดเด้อค่ะนี่ลูกหลานบ่อยู่เนาะค่ะเอาสิว่าหยังพ่อพ่อรวยนี่หลวงพ่อพระไสยเด้อนี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เด้อนี่อ่าพ่ออันลูกสาวเกิดปีกระต่ายเพิ่นก็เอากระต่ายไว้ในนี่ให้อยู่เด้อนี่เห็นบ่ลูกก็ยังเอากระต่ายเด้อนี่เพิ่นยังเอาไว้ให้อยู่เด้อนี่กระต่ายนี่เออ
อืม โอ้นี่
เออ
กระต่ายแก้วกระต่ายเงินกระต่ายทอง
เออ อ่าเพราะว่าพ่อพ่อรวยเกิดปีกระต่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อืม
รถคันนี้คือสิเปิดบ่ได้ล่ะแม่นบ่แม่
แม่นแม่นมันรุ่นเพิ่นตายไปเพิ่นเสียล้มเสียหายตายเสียจากกับแปดสิบปีแล้วไหม
อืม
จากมันก็สิอ่าจอดไว้สภาพเดิมๆแต่ก่อนมันมีสังกะสีอยู่สงสัยลมพัดเขาเจ้าน้องเอ่อน้องชายเลยเอาลงแล้วมั้ง
ป้ายอุดรเนาะ อืม
นี่ค่ะก็ได้เอาลง
คือว่าฝันติ
ฝันฝันเพิ่นว่าให้มาบ้านแนวซั่นว่ะ
เออ
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่อ่า สี่สิบแปดนะคะบ้านเลขที่สี่สิบแปดหมู่เจ็ดนะคะพี่น้องเด้อบ้านที่เลขที่แปดสี่สิบแปดหมู่เจ็ดค่ะอันนี้
บ้านที่สร้างได้โดดหรือบ่แม่
โอ้บ่อยู่ด่วนแปดสิบสี่หรือสี่สิบแปดนี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็สร้างได้หลายปีแล้วค่ะสร้างได้หลายปีแล้วอืม
อ้าว
อืม
ที่เหลียวไปคือเห็นเครื่องรถนี่เสริมจอดอยู่
อืมอันอันนั้นเพิ่นซื้อของเก่าของห่างเด้
อ๋อของห้าง
เออนี่แหละค่ะก็บ่ได้อยู่เนาะแต่มันก็สิทรุดโทรมแหน่จักหน่อย
เขาพายางเขาไปเบิ่งข้างหลังอ้อมไปได้บ่แม่
อ่าไปไปทางหลังอืมนั่นนั่นเขามาเบิ่งได้ค่ะ นี่นะคะพ่อแม่บ่อยู่แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ
อันนี้เป็นบ้าน้เก่าบ้านแกเนาะ
ย ค่ะบ้าน
บ้านเก่าบ้านแก
บ้านเกิดเมืองนอนนะคะไปเนาะ อืม
ฝันดีพี่น้องฝันเห็นผู้เฒ่าฝันเห็นพ่อเห็นแม่
อืม อ่า ว่าให้มาเบิ่งบ้านเบิ่งซองแหน่
ให้มาซองเบิงเฮือนเบิงซัน พรพารวยนี่ก็คือนี่คือบ้านแม่พรเด้อ
ค่ะเพราะว่ามัน
ทุกพี่น้องทุกคน
อ่ามันอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันเฮาก็ ไปประกอบสัมมาอาชีพต่างๆนานาเนาะ โอ้รุ่นโทรศัพท์รุ่นนี้บ่อันนี้ รุ่นนี้ใส่แต่เดิน อืม
เอาไปเล่น
โอ้ลืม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 
อืม
เดี๋ยวเอาไป
นะคะนี่ก็ลื้อลงนะคะโอ้มีฮอนนกมาอาศัย
โอ้ อุ้ย
แม่แม่
เออ
แม่
ฮะ
นี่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 
อ่า
เนี่ยลูกหาเลยได้นี่
บ่นี่
แมน
โอ้เดี๋ยวเอายกขึ้นรถไป
เดี๋ยวลูกจะเอาขึ้นรถไปนั่ง
เออเออเอายกขึ้นรถไปไว้เฮ็ดอันตั้งให้อยู่ในคุณได้เนี่ยเออเออ
แมน แม่ฮู้บ่ว่าอันอันเดืองเงียบเดืองเงียบเดืองเงียบเนี่ยมันใส่ได้ที่นี่เนี่ยยี่ห้อนี่นะ
อ่า อ่า
เขาเขาจะเอาไปใส่สายพานนั่นไหมแม่โอ้
อ่า
มันซื้อของเก่าคนละเก็บมาเบิดเนาะ
อืม
อันนี้มันเหล้าบ่แม่
หาเหล้าเหล้าเหล้า
เอาเข้า
ตัวข้ามรุ่นใดแต่ว่างามเท่าใดนี่เนาะโอ้
อ่ะ
เนาะ
จตุคามรามเทพ
แต่ว่าเขามามื้อนี้เขาก็อาจจะบ่ได้เข้าในเฮือนในซานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่าเพราะว่าให้
เพราะว่าเขาบ่ได้เอากุญแจบ่ได้อีหยังมาเลยเพราะว่าเพิ่นปิดตายบ้านหลังนี้ปิดปิดล็อก
เอ่อกุญแจให้น้องชายเออ ให้น้องชายเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแอดบอกค่ะ
บ้านหลังนี้ยังเป็นเป็นของไผนี่แม่
อ่าของเอ่อให้น้องชายดูแลให้
อ๋อ
แต่ว่าน้องชายก็บ่อยู่บ่นี่
เออ
น้องชายก็อยู่กรุงเทพอยู่พุ่นน่ะน้องชายเฮ็ดงาน
แต่ว่าก็เป็นของในคนในพี่ในน้องอยู่โอเค
ในครอบ คือเก่าค่ะคือเก่าค่ะอืม
นึกว่าเขามาบุกรุกด้วยนี่
ว้า <laughs> อันนี้บ้านเฮาค่ะบ้านเฮาค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องอืม
อีพ่ออีแม่ ปู่ย่าตายายลูกหลานมาเล่นกะ
อืม
คันว่าจังสั้นก็ให้โชคให้หมานเด้อ
เออให้บ่ออกทะเบียนบ้านก็ให้ออกทะเบียนรถเนาะ
ครับ
อ่าบ้านเลขที่ สี่สิบแปดหมู่เจ็ดนี่แหละค่ะ
บ้านเลขที่สี่สิบแปดหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดค่ะบ้านต้อมเหนือตำ
ป้ายทะเบียนรถลงท้ายด้วยสังเกตเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่
อ่า เอ่อตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
เห็นเป็นว่าหนึ่งสามนี่แหละ
หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
หนึ่งเก้าหนึ่งสามปาดโท
ทะเบียนรถ
หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
ครับพี่น้องเมื่อนี้อยู่เด้อเขามาติดตามกลับมาบ้านอีกเทื่อนึงนี่
มามามาตามฝันเนาะค่ะอืม
คน มาตามฝันได้นี่ครับพี่น้อง
ค่ะ ก็มาตามฝัน
คนดัง มาตามฝันบ้านบ้านนี้ที่เขาเห็นอยู่นี่แม่พรกับแม่ช่องพรพารวย
ค่ะ
ฝันว่า
หนึ่ง อ่า
ผู้เฒ่าไปหาคือพ่อแม่ผู้ล้มหายตายจากไปเลยบอกอยากให้มาเบิ่งบ้านเนี่ยคือเพิ่นบ่ได้มาบ้านโดนแล้วคือบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็แม่
อ่า อ่าสี่สิบแปดหมู่เจ็ด
อ๋อบ้านเลขที่สี่สิบแปดเออ
บ่สี่แปดกับแปดสี่นี่แหละสองอย่าง
ไหน อ๋อ
หมู่เจ็ดบ่ได้อยู่
จื่อบ้านเลขที่เจ้าของก็บ่ได้
เออแปดสิบสี่หมู่เจ็ดนี่แหละค่ะ
ไปว่าตัดไฟตัดน้ำไปเหรอเนาะแม่เนาะ
ค่ะตัดไว้เบิดแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ก็สิสิบปีแล้วเนาะ
อืม อันนี้เป็นบ้านฝั่งสายแฮบ้านแพใส่ดือเพิ่นเลยเด้อนี่บ้านบ้านคนดังพี่น้องคู่มือเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แล้วเพิ่นผ่านมาเนี่ยเลยมาแวะเยี่ยม
ค่ะแม่นค่ะแม่น ค่ะ ค่ะ
บ้านซื่อๆ
เอ่อเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าให้มาลักษณะนี้แต่เก่านี่บ่พลาดเด้ถ้ามาบ้านนี่เนาะ
อ๋อ
มายามใดออกยามนั้น
จ้ะ
ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
อ่านี่ล่ะบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นห่วงบ้านห่วงซองเนาะเพิ่นก็บ่ใครไปไสเด้กลางค่ำกลางคืนนี่ก็สิได้ยินเสียงขัดขวดป้องแป้งป้องแป้งเด้ก็สิมี
จ้ะ
อ๋อเป็นจังสั้นไปอีก
คนมากล้ามาบุกรุกนี่ อ่าอ่า เพิ่นว่านี่บ่มีผู้ใดกล้าใกล้ดอกเพราะว่ายามค่ำยามคืนนี่ได้ยินเสียงเราขัดขวด เพราะว่าพ่อกับแม่นี่เพิ่นสิขยัน
อ่า บ้านข้างๆนี่เหรอแม่
ได้ยินเนี่ยข้างๆนี่ก็บ้านข้างๆนี่ก็ไฟไหม้ไปแล้วนี่ก็บ่มีคนอยู่เนาะ
อืม
นี่ไฟไหม้เข้าไปแล้วบัดนี้เหลือ
เวลาเรามาเยี่ยมบ้านได้ยินผู้เฒ่าข้างบ้านเว้าสู่ฟังว่าซั่นเนาะ
แม่นๆแต่ว่าเสียที่เฮาบ่ได้สัมภาษณ์เนาะสุภาพเลยเนาะ
จ้ะ
นี่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังตลอดเลยว่ายามกลางคืนดึกๆมาเนี่ยคือจังเพิ่นขัดขวดขัดหยังอะนะแต่นี่ก็เป็น
อื ม
แค่เขาเจ้าได้ยินเนาะ
เขาเจ้าได้ยินอาจจะบ่แม่นในสิ่งหมู่นั้นเนาะ
อ่าอาจสิเป็นเสียงอย่างอื่นก็ได้จังซี่นะเอาจังใด
อืมอาจเป็นเสียงอย่างอื่นบ้านใกล้บ้านข้างของมือนี้มันหลายอย่างเนาะ
ค่ะบางเทื่ออาจสิคนอื่นเคาะก๊อกๆแก๊กๆบ่จังซี่เนาะ บางเทื่อมันก็หรือว่าเพิ่นสิห่วงเพิ่นบ่ไป ไปไสก็สิก็
ก็ธรรมดาเนาะเออธรรมดาแล้วแต่ว่าสิอันนั้นจังใดแต่เฮาก็
อ่ามันก็ธรรมดา อ่า อ่า
สิแต่ว่าก็ฝันเห็นยายว่าซะดอกฝันเห็นปู่เห็นยายว่า
อ่าฝัน อ่า
ให้มาเยี่ยมบ้านแหน่มาส่องเบิ่งบ้านแหน่นี่แหละครับพี่น้องสภาพบ้านบ้านเลข บ้านเลขที่เพิ่นว่ามันบ้านเลขที่สี่สิบแปด
สี่สิบแปดหมู่เจ็ดนี่ล่ะสี่
บ่บ่สี่สิบแปดกับแปดสิบสี่ว่าซั่นพี่น้อง
ค่ะนี่ละแปดสิบ
น่าสิสี่สิบแปดเด้อในความรู้สึก
สี่สิบแปด ค่ะเพราะมันโดดแล้วเนาะตั้งแต่รุ่นปลูกบ้านนะบ้านเกิดเมืองนอนของแม่นะคะพี่น้องค่ะ
เออ อ่า บ้านนี้บ้านใหญ่บ่แม่
บ้านนี้ตอนนี้ตอนที่แม่อยู่หันมันมี แปดสิบกว่าหลังคาหนึ่งได้เจ็ดสิบ
แสดงว่าน่าจะสี่สิบแปด
สี่สิบแปดว่าอ่ะ
อ่าเพราะว่าเขาเฮ็ดมาโดนแล้วว่าน่าจะถึงแปดสิบสี่ในช่วงนั้นแล้วคู่มือนี่ก็สิเป็นร้อยนั่นน่ะ
แม่น ช่วงช่วงแม่เป็นเด็กน้อยนั่นหอแต่บ้านหอแต่มีเจ็ดสิบกว่าหลังหนึ่ง
โอ้ซีเมนสี่สิบแปดอ่าน่าจะสี่สิบแปดพี่น้อง
น่าจะสี่สิบแปดนะคะสี่สิบแปดหมู่เจ็ดนะคะบ้านต้นเหนือตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่เด้อนี่ล่ะบ้านคนดังสำคู่มือนี่เพิ่นก็มีเฮือนมีซานอยู่หลายหม่องเนาะหลายหม่องหลายบอนแต่ว่าคู่มืออันนี้มันคือบ้านที่เพิ่นเกิดนะครับพี่น้องบ้านแม่พร
ค่ะ ค่ะ ค่ะบางเทื่อเฮาได้โชคได้มาเนาะบ่ว่าสิเป็นทะเบียนบ้านเนาะค่ะพี่น้องผู้เฒ่าให้มา กลับมาบ้านแน่ว่าซั่นเนาะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่สิเป็นทะเบียนรถหรือฝากไว้ทะเบียนรถกับทะเบียนบ้านเท่านั้นแหละเนาะ
ครับ
น่าสิได้
อันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง
ค่ะ
แม่พร ฝันก็เลยอยากพาลูกมาเยี่ยมบ้านไปซองเบิ่งบ้านแม่เนี่ยว่าซั่น
ค่ะ
ว่าแม่นสิมาหยังบัดนี้แท้โอ้ผู้เฒ่าฝันฝันแล้วว่าผู้เฒ่ามาบอกให้มาซองเบิ่งบ้านเพิ่นคิดฮอดบ้านมาลูบๆคำๆน้ำเพื่อนน้ำซานพี่น้องหม่องเคยอยู่เคยเซา
ค่ะ ค่ะเนาะเออว่าแล้วก็คิดฮอดผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็ได้อืมจากไปโดนแล้วเด้เนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสภาพบ้านบ่มีคนอยู่เนาะค่ะ แล้วเขาเจ้ามาลางเทื่อเขาเจ้าก็ถามเด้ อ่าแอดพรพรวยเจ้าไปนอนแต่ในดงในป่านอนแต่น้ำวัดน้ำว่างที่เจ้าบ่มีเฮือนมีซ่านบ่เพิ่นว่ามันหลายโพดพุ่นละเฮือนน่ะพี่น้อง ทางมักป่า อันนี้ก็บ่มีผู้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะบ่มีผู้อยู่อันนี้ปิดค่ะ
บ่ได้มีไผอยู่เลยเนาะ
ค่ะอืมค่ะ
คู่มือนี่
อืม
ต่างคนต่างก็ไปได้ดีทำการทำงานคือลูกปู่ลูกยายเพิ่นก็เป็น
อ่า อ่า
เป็นนักการเมืองน้ำบ้านน้ำเมืองเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม่คืออย่างแม่พรเขาก็เห็นได้เห็นเป็นยูทูบเบอร์
อ่า อ่าน้องชายก็เป็นทางราชการงานเมืองเนาะค่ะก็คือว่ามีน้องชายมันมีน้องชายสามคน
เออ อ่า ล่าสุดนี่ก็น้องชายแม่อีกผู้หนึ่งก็เป็นสท
ค่ะแม่นค่ะก็ลงรับราชการกันไปเบิดเนาะก็เลยบ่มีผู้ใดมาบ้านนะต่างคนต่างมีครอบมีครัวเนาะ
อ่า ครับ ครับไปอยู่ทางอื่นเนาะ
ก็เลย อ่าก็เลยอันนี้เลยอนุรักษ์ไว้อันบ้านพ่อบ้านแม่ก็เลยอนุรักษ์ไว้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ฝากเป็นความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง
เนาะ เนาะ
ควบบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาสิเก่าสินั่นจังใดก็สร้างก็คือบ้านเฮาเนาะแม่เนาะมาฮอดก็มีความกินไอแห่งความ
อ่า ค่ะค่ะ แม่นความอบอุ่นยังเหลือเนาะ
ความความ ได้อยู่ในความรู้สึกเฮาเนาะแม่เนาะ
ค่ะเอาจังไดก็ฝากไว้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่คอยเป็นกำลังใจให้แอด พร พารวยกับทีมงานเนาะค่ะเฮาก็สินำเสนอผลงานดีๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ฝากถึงเลยค่ะเด้อผู้ใดมาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะอ่าฝากถึงที่เอ่อผู้ลางคนเนาะค่ะเนาะที่เอา อ่าขอเอ่ยเด้อค่ะเพราะนั้นหนึ่งในสยามเนี่ยเนาะมีผู้เฒ่าผู้นึงผู้เฒ่าๆผู้ให้ๆดอก
หมอลำคณะหนึ่ง
อ่าหมอลำคณะหนึ่ง
หนึ่งในสยามชื่อเพิ่น
หนึ่งในสยามนะคะที่เพิ่น
เพิ่นใส่ชื่อหนึ่งในสยาม
แล้วแต่ว่าเพิ่นใส่คอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีเลย
บ่ดี
เฮาไปทายคนดีหรือคนบ่ดีก็อย่าเพิ่นสิคอมเมนต์มาตลอด
อ่า
ฝากมาประชันตัวต่อตัวกับพรพารวยเด้อคนนี้ที่เอาชื่อหมอลำดังเพิ่นมานี่ บ่รู้ว่าเจ้าสิเป็นไผล่ะผู้ชายเฒ่าๆดอกเฒ่าแล้วล่ะเฒ่าจนที่เตรียมโตเขาโล่งแล้วล่ะเอาอืม
อ่า แต่ว่ารูปโปรไฟล์หั่งเอา
เอารูปหล่อๆมาใส่
อ่ารูปรูปรูปเอาแต่งรูปมาใส่
อ่า นี่เราฝากถึงคนนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ซื้อว่าจังไหนก็แม่ซื้อเพิ่นน่ะ
อ่าเพิ่นใส่หนึ่งในสยาม
หมอลำคณะหนึ่ง
หมอลำหนึ่งหมอลำคณะหนึ่งอันนี้กับ
แล้วก็หนึ่งในสยาม
แม่นกราบขอโทษขออภัยที่พาดพิงถึงหมอลำดังแต่ว่า
อ่า อ่า
คนคนนี้เอาชื่อหนึ่งในอ่าหมอลำหนึ่งในสยามนี่
บ่แม่นเพิ่นเป็นหัวหน้าวงติแม่
มาคอมเมนต์ อันนี้ก็สงสัยค่ะอยากเป็นหัวหน้าล่องแกล้งมานี่แอดพรพารวยนี่เป็นทั้งสื่อมวลชนเป็นทั้งนักข่าวเป็นทั้งยูทูบเบอร์นี่ ให้ติดต่อ
บ่น่าสิเป็นดอกเนาะแม่เนาะบ่น่าสิเป็นดอกเพราะว่าคนเฮ็ดจัง
อ่าเพราะ ถ้าเป็นหัวหน้าวงอีนี้นี่เพิ่นจะต้องไม่พาดพิงถึงบุคคลอื่นนะคะพี่น้องเด้อถ้าเป็นคนดีกิ่งเขาสิบ่พาดพิง
เพิ่นน่าสิมีความคิดอีหยังมากกว่านี้เนาะคันแม่นหัวหน้าเนาะ
แม่นอ่า แม่นถ้าเป็นหัวหน้าวงอีหลีนี่ความคิดเพิ่นต้องสร้างสรรค์เพราะว่าเพิ่นปกครองหรือว่าหนึ่งในสยามนี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักบัดนี้ตุเจ้าเอาชื่อคณะเพิ่นนี่มาพาดพิงแล้วก็มาคอมเมนต์เสียหายหายให้คนอื่นคุณดีพอหรือยังก่อนที่คุณจะไปว่าคนอื่นเด้อ
อ๋อ อืม ครับ ครับ
ถ้ามีปัญหาหยังติดต่อพรพารวยด่วนๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อพร้อมที่สิรับมือเจ้าฝากทุกช่องบ่ว่าสิเป็นอัชวิน
ฝาก
แล้วก็ ฟ้าแดงกะยาเนาะ
อ่า
อ่าสาวอ่าดาวหรือว่าดาวรุ่งเรืองหรือว่าสิเป็นทางชัยนำโชคสุพารวยพรพารวย
ค่ะ ค่ะ
สาวอ้อ
ติดต่อกลับหาพรพารวยด่วนเจ้าอยากดังคอยจัดให้แต่ว่าเอาชื่อเพิ่นมาเฮ็ดคิดว่าบ่แม่นหัวหน้าวงแน่นอน
ค่ะ
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์สิเห็นรถดอกอ่า
ค่ะ อ่าสิเห็นคนคนนี้เลยว่าเอาชื่อหมอลำหนึ่งในสยามเพิ่นมานี่แอดบ่ได้อยากพาดพิงถึงเพิ่นแต่ว่าเจ้าเอาชื่อเพิ่นมาใส่แต่ว่า
แค่สงสัยเนาะแม่เนาะเออบ่แม่นเพิ่นเป็นผู้จัดการวงบ่เนาะเออเพิ่น
แค่สงสัยค่ะติดต่อ เออเออแม่นติดต่อด่วนนะคะถ้าเป็นผู้จัดการวงอีหลีติดต่อด่วนในเนื้อเจ้าเอาชื่อคณะหมอลำดังๆมาแล้วเจ้ามาคอมเมนต์แบบ
เออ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  เสียหาย
เสียหาย
ในในในความรู้สึกน่าสิบ่แม่นดอกเนาะแม่นเออ
รับบ่ได้รับบ่ได้เออ บ่แมนบ่แมนค่ะ อาจจะเคยเป็นอดีตเป็นนักร้องเพิ่นบ่หรือว่าเป็นอีหยังกะยาอยู่ในวงของเพิ่นบ่จังเอาชื่อเพิ่นมาใส่
ครับ
ถ้าเอาชื่อคณะดัง ๆ มาใส่แล้วขอร้อง ใส่ว่าจาให้ดีเนาะ
อ่า เดี๋ยวมันจะเสียหายถึงคนส่วนรวมเนาะแม่เนาะ
แบบ แม่นถึงถึงคนส่วนรวมเพราะว่าเพิ่นเป็นคณะดังนะคะพี่น้องด้วยจังได้กกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ติดต่อหา พร พารวยด่วนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ